รวมมิตรการ์ตูนไดโนเสาร์ พากย์ไทยแล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับไปเลย แถวนี้มาไหนบ้างเอ้ยอย่าเอ้ย โอ๊ย ทำฉันเจ็บเนี่ยนะอย่า เฮ้ย บอกให้เลยว่าเจ้านาย นั่นต้องการให้ ฉันนั่นน่ะไปทดสอบร่างกายของเกย์ถ้าเกิดฉันไม่ทำเจ้านายฉันน่ะลงมาต่อยฉันแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยฉันจะบอกให้ว่าเจ้านายฉันต้องการอย่างนึงก็คือต้องการลูกของเกย์เพื่อไปทำ KFC กิน ทำ KFC กินเหรอมันแปลกๆแล้วนะแปลกๆไปนะ แปลกไปนะเอ้ยบอกแล้วไงว่ามันต้องแปลกๆแน่นอนนะแต่ว่าจะบอกให้นะว่าตอนเนี้ยมันคือวันที่ดีที่สุดเลย โอ้ยอะไรวันที่ดีอะไรอย่างงี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยทำอย่างนี้เทลเหรอเทลมันเกลียดมากเลยนะ ไม่ทำอีกแล้วโอ้ยทำอีกแล้วเหรอผมไม่ได้ทำอะไรฉันไม่ได้ทำอีกแล้วว่ะอย่าทำอย่างนั้นเฉยๆอ่ะมันก็ไม่ได้เกลียดหรอกมันไม่ได้เกลียด มันเกลียดแต่มันจะกลับมาพร้อมเจ้านาย ถ้ามันกลับมาพร้อมเจ้านาย นายโดนซ้อมแน่ อะไรนะต้องโดนอะไรนะโดนซ้อมใช่ไหมโดนซ้อมเหมือนตอนใต้ดินใช่ไหม ใช่มันต้องโดนซ้อมไงที่ ดีมาเลยเดี๋ยวจะซ้อมแกถ้าแกทำอย่างนี้อีกนะฮะ บอกมาดิทำยังไง โอ้ยอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ดูเฉยๆว่ายังไงอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะโอ๊ยมันทำอย่างนี้ทำไมมันจะอย่างนี้ทำไมอ่ะ สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับไปเลยแต่เราเตรียมตัวไปดูก่อนนะครับ ไปเลยได้ ตัวอะไรมาตัวอะไรเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะมาเจออีกแล้วเนี่ยวันนี้ แต่ก็เจอตอนก่อนสิ ตัวอะไรอ่ะน่ากลัวจังเลยหนีดีกว่า แล้วไงจะดูยาวเฮ้ยดีกว่ามันมีตาด้วยน่ากลัว วันนี้จะดูสาวขอกินหน่อยจ้าพี่ขอกินหน่อย น่ากลัวจังเลยเนี่ยมีตาด้วยจะลืมหลับตาหลับดีกว่า ไอ้ กินแกต้องแกหายใจดังๆอ่ะแกกลัวฉันจะบอยถ้าแกกลัวฉันแกโดนกินแน่ โอ้โอ้ นั่นมันฝันร้ายโอ้ฝันร้ายโอ้ยฝันร้ายนี่เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเลยครับ คลิปนี้ผมจะมาพากย์ไทยให้ฟังนะครับแต่เป็นเวอร์ชันรวมมิตรนะครับไปกันเลย มีของมาส่งใช่ไหมแต่ครั้งที่แล้วถึงเจอของมาส่งเกือบได้ไปประเทศจีนและโชคดีที่รู้จักกล่องม้าเนี่ย เฮ้ยแต่ช่างเถอะแต่ครั้งนี้อย่าไปเชื่อของมันดีกว่า ถ้าเกิดของมันไม่มีก็แสดงว่าห้ามออกจากบ้านแต่ยังไงก็ต้องออกดีอะเผื่อมันวางไว้ไง แต่ว่าต้องดูก่อนนะว่ามันจะวางไว้หรือเปล่านะผงนัวเนี่ยผงนัวเมื่อวานตอนนั้นยังไม่ได้เลยเกือบโดนส่งไปที่ประเทศจีนแหละ เฮ้ยของมันเลยมันจะมาเนี่ยแต่ช่างเถอะ <laughs> อย่าเพิ่งพูดถึงของเลยเดี๋ยวมันรู้ว่าเราต้องการของเฮ้ยของมาแล้วนะ นก บอกแล้วว่าของมาแล้วเฮ้ยของมาแล้วเหรออยากจะไปดูจังเลยแต่ว่ากลัวจังกลัวไม่อยากไปดู อยากไปดูโอ๊ย ใช่สเต็ปเดิมเลยมันไม่มีของโดนแน่ๆโดนโยนจากหัวแน่ๆเลยมันต้องมีใครอยู่ข้างบนต้องมองดูข้างบนแหละแต่ขี้เกียจอะ เฮ้ยโอ้นั่นไงว่าแล้วเต็มเต็มหัวเลยโอ้โหเต็มเต็มเลย ร้าน KFC แห่งหนึ่งมิเท่ากับลำกำลังกินข้าวกันอยู่ที่กำลัง <laughs> โอเค เอ้ยมาทำอะไรที่ร้าน KFC เนี่ยเทารอนานแล้วเนี่ยฮะ บอกมาสิ กำลังป้อนข้าวให้เขี้ยวกุดเนี่ยอยู่เนี่ยฮะไอ้เขี้ยวกุดตัวเนี่ยเห็นด้วยเนี่ยไอ้เขี้ยวกุดเหรอแต่กลับบ้านไม่ได้หรือไงฮะสามกลับบ้านไม่ได้อะฮะ ทำมันเมื่อวานทำมันรอนั้นเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเออดีกว่า ตอนเฮลกำลังโดนหนูกัดเฮ้ยเนี่ยไอ้หนูไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้มันก็ดีนะเนี่ยเหมือนหนูเลยอะแต่ช่างเถอะดูดิมันเป็นหนูหรือเปล่าแต่ก็น่ารูปดีนะเนี่ยดูน่ารักจังเลยอะ งั้นมาดูอีกทีว่าใช่หรือเปล่านะมันใช่หรือเปล่าโอ้อาจจะเท่เลยก็ได้นะเนี่ย ไม่กูจะขาด